โอ้โหไม่ไหววะตรงเนี้ยลึกต้องเอากล้องมาตั้งไหมลึก
ได้
โอ้โหไม่ได้เลย
ไอ้มันแค่นั้น
อยู่มาให้เต็ม
แม่มันกลัวน้ำ
มาเนี่ย
ขี้คลาดวะ
มามาเนี่ยเห็นเห็นเห็นไหมเห็นกองที่หนึ่งกองที่สองไหม
มึงตีนะมึงอะ
เอามาไลฟ์สด
มาตังเดี๋ยวโดนกล้อง โอ้ยอันตาทำไมเก่งจังเลยอะ ทำไมอันตาเก่งกับป้าไม่ได้อะ
กดเลยไหมคะ
ยัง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 เพิ่งกดให้แม่เขาตั้งก่อน อ่ะไม่ตั้งตั้งอะไรก่อนล่ะ
ตั้งอะไรล่ะ
ตั้งชื่อตั้งเลย
อุ้ยไม่ได้หรอกกลัวอุ้ยกลัว
เอางั้นเราขอกดเลยเนาะ
เออกลัวเลย อันตาอันตากลัว
ช่วยเดี๋ยวช่วย หนูก็กลัวเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยลึกจริงๆกูกลัวนะ
ขอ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 ออกไปก่อน
อันตาป้ากลัว อันตาว่ายน้ำไปเลยเหรอ ป้ายังลอยจะจมนั่นเนี่ย เดี๋ยวก่อนปรับกล้องให้ดิพ่อ
ปรับกล้องเลย
ป้าแม่ม อ๋อ ป้าแม่มหนูจะไปหานะ
จริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยลงบน
ป้ากลัวน้ำว่ะ กลัว เฮ้ยกลัวจริง เฮ้ยพ่อปรับมันลงมาหน่อยดิ ปรับแล้วให้มันเตี้ยงลงมาหน่อย ขี้เกียจเนาะ อุ้ยเนี่ยลึกอะ
อ่ะลองยืน
เยี่ยไม่ได้
ยืนได้ไหมอ่ะแค่ขอ
กูขยงมาตังบอกว่าแม่นั่น แม่กลัวนะมันจะแกล้ง
นั่น
สี่สิบห้าน้ำชูหน่อยครับโอเคค่ะ
เอาดอกกุหลาบก่อนเอาดอกขอดอกกุหลาบก่อน
ตังไว้น้ำโชว์หน่อย ขอดอกกุหลาบหน่อย
ขอบคุณค่ะแพชชิว
มาดิอันตาให้มันเข้ากล้อง น้ำเข็มนะ
แต่แต่แต่ก็อร่อยดีค่ะ
ตัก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 
ป้าแม่เดี๋ยวจะไปไหว้ดำไปหานะ เหนื่อยจัง
อุ้ยอันตาเก่งว่ะเนาะ